โอ้
วีลแชร์
เรียบหรูโก้อยู่นะหนู
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ ตอนนั้นเข้าไปที่โอโรงโรงเปร่ามันเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนก็เข้าไปดูมันสวยมากโหไม่ได้สนใจครับบันดงบันไดไม่เห็นทุกทุกคนเห็นบันไดไหม
อ่า
เออแต่เออแต่โปไม่เห็น <laughs> บอกว่าพลิก พลิกพลิกเสร็จปั๊บโหยังไงต่อเนี่ยเพราะว่าโอ้ชุดนั้นกว่าจะเครื่องประดับเงี้ยทั้งหมดเราก็เหมือนพูดคุยเขาเพื่อเตรียมการมาเฮ้ยเราอยากใส่นี้มากอะทำไงดีแล้วก็คุยกับทีมก็ขอบคุณทีมมากที่ดูแลอย่างดีเขาว่าเฮ้ยนั่งรถเข็นแล้วกัน โอเคแต่เขาบอกว่า เธอถ้าเจ็บเจ็บเลย
อืม
ไม่ ไม่ต้องเก๊กเราก็พยายามเต็มที่นะเราเราเราก็ไม่ได้อยากเก๊กเท่าไหร่เราก็โหเจ็บเหมือนกันนะแล้วไอ้ตรงที่เขาเดินอ่ะ มันสั่นไงเรา <laughs> เราทำได้ไง <laughs> เราไปเรื่อยๆแล้วก็ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกๆพลังใจทุกคน
เป็นอะไรบ้างนะคะวันนั้นที่แบบพอหาคุณหมอแล้วคุณหมอว่าเป็นอะไรบ้าง
ก็ได้ได้ได้ภาพได้มา คุณหมอพูดน่ารักมากเขาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยซีเรียสนะเพราะเอ็นฉีกสองเส้นผมบอกฮะ จริงปะเนี่ย แล้วโปก็รู้สึกดีมากที่โปได้ของฝากจากฝรั่งเศสมา
เออ
เป็นเฝือกอ่อน
โอ้
ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะฮะหมอต้องเซ็นให้
เออ
โปโอเคโหได้กลับมารู้สึกโหถ่ายภาพเต็มเลยใช่ไหมชีวิตติดคอนเทนต์เลยตอนนั้นถ่ายไปเรื่อยๆเออ
แต่หลายคนบอกว่าสปิริตแรงเพราะว่าอาโปยังไปงานต่อ
โหก็มันเป็นเสื้อผ้าที่ โปอยากใส่มากอะแล้วโปก็ไฟท์มานานมากรวมถึงเครื่องประดับว่าเฮ้ยโปขอชิ้นนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งก็ทุกคนก็เปิดเปิดโอกาสให้เพราะว่าโอเคเราต้องทำเต็มที่
อืมแล้ว
มาฝรั่งเศสแล้วต้องได้ภาพกลับไปหน่อย
หรือ
เออ
แสดงว่าเราเก็บอาการเก่งมากใช่ไหมครับโป
แล้ว
อืมเก็บอาการเก่งแต่ว่าท่องในใจเจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บ
เออ
เราได้เจอหลายๆคนเนาะเขาเข้ามาทักทายอาการเราเป็นไงบ้างคะ
เจ็บ เจอหลายคน เขาบอก
หลายคนอาจจะตกใจ
ใช่เขาเขาตกใจมากแต่เราก็พยายามทำหน้าปกติสวัสดีครับ
เออ
เออ
เจอใครบ้างนะ
เฮ้ยก็เจอ
คนดังหลายคนอยู่นะ
เจอเจอนางเอกของ Gone Girl ซึ่งเขาน่ารักมากนะเพราะคือเราดูผลงานเขาอะแล้วเขาก็โหเหมือน เหมือนเราคุยกับ พญาหงส์อะโหแล้วเขาแบบโหสง่าแล้วยังคุยครับครับโหแบบโอ้นี่ สง่ามากคือสมกับการที่เป็นนางเอกของฮอลลีวูดอะ
เออแต่มันก็เป็นภาพใหม่ของแบบเฮ้ยวงการแฟชั่นนะ
เจ๋งเจ๋ง ครับ
นั่งวีลแชร์เข้าไป
นั่งวีลแชร์
<laughs> ก็
กลายเป็นไวรัลเลย
<laughs> ไวรัลแบบ mass mass ก็
เออ
ก็ไม่ต้อง mass บ่อยก็ได้ <laughs> นั่งครั้งเดียวพอคือ
มันคือตำนานนะโป
คืออันนั้นปล่อยให้เป็นตำนานดีกว่า <laughs> อันนั้นเป็นฝรั่งเศสที่โปจำไม่ลืมเลย
เออ
เออ
อืม
เขาบอกว่าคุณนั่งวีลแชร์ยังไงให้หล่อขนาดนั้นคุณอาโป
โอ้โหแม่ต้องต้องขอบคุณพี่คนขับรถด้วยนะเขาเดินมาเข็นให้แล้วลุคก็เท่ไง
อ่ะ
อ่า
เราก็เลยดูแบบ
เหมือนนะเออเหมือนมาเฟียเหมือนเจ้าพ่ออย่างเงี้ย
อ่าต้องนิดนึง เออ นี่ต้องมีคิดก่อนไหมว่าจะนั่งยังไง
อันนี้ ที่เราทำในเพศที่เราทำในเพศที่กบความเขิน
กลบความเขิน
ไม่กบความเจ็บ ลองนึกภาพนะไอตอนที่นั่งอยู่อะแล้วมันมันสั่นเนาะแล้วแบบ
เออ
เออ
ยิ้ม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 อ่ะ
ที่เขาคิดไปก่อนไหมว่าเราต้องนั่งยังไงไม่ให้
ไม่
ไม่ให้ดูป่วยอ่ะให้ดูเท่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยเราเรา
โป
เราก็ทำตัวให้ปกติมาก
อ๋อ
แล้วเรากล้องเข้ามาเนาะกล้องมาคิดในใจว่าอย่าถ่ายเลยเพราะว่าสภาพตอนนั้นคือเป็นอย่างเงี้ย
เออ
อึ๊บอึ๊บ
แต่หลายคนบอก feel มาเฟีย
อืม
ตอนนี้อาการ ตอนนี้
อาการเป็น
อาการตอนนี้
อาการดี
ไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ขึ้นหรือยังหายยัง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้สามารถวิ่งเล่นได้ถ้าเมื่อกี้ไปวิ่งเล่นกับน้องเนยบนเวทีได้ครับ
อ๋อ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรย้อนหลังใช่ไหมการที่เอ็นฉีกอ่ะ
ก็ก็พอพอกลับมาก็เข้าพบหมอกายภาพเลย
บูแต่ต่อยยังได้อยู่ปะ
อืม ตอนนี้โอ้ยังเราต้องใช้สตันไปก่อนอืมเฮ้ยแต่ว่าถ่ายหนังเจ็บถ่ายหนังเสร็จแล้วพอดีไอตอนนั้นที่ไปถ่ายหนังอ่ะ
อ๋อ
เหมือนเวลามันมีจำกัดนะโปก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเราต้อง เราต้องพาหมอกายภาพไปก็พาหมอกายภาพไปให้เขาแรปเท้าแล้วก็ให้เดินไอตอนเดินอยู่ในหนังก็เดินเงี้ย
แปลก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอแต่พอแต่พอถ่ายเสร็จแล้วโอ้โหทำแล้ว
มันยังมีจี๊ดบ้าง
เจ็บ
มันยังมีอาการจี๊ดบ้างไหมคะ
มีบ้างถ้าเกิดกดแรงๆ
เดินเยอะมันบวมไหม
ครับ เดินเยอะบวมเดินเยอะบวมก็ตอนแรกคือสีม่วงทั้งเท้าเลยครับม่วงเท้าแล้วหมอเขาบอกว่าเออเนี่ยคือต้องเดินนะให้เลือดมันไหลเวียนเออแบบเออไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้ำกว่าเดิมโป๊เลยเดินทั่วกรุงเทพเลย แล้วก็ แล้วก็แฟนๆแม่ๆเขาบอกเฮ้ย หมอเขาน่าจะบอกให้เดินกี่ก้าวกี่ก้าวเนาะเพราะเขาไม่ได้บอกจำนวนเนี่ยโป๊ก็เดินไปเรื่อยๆ
จริงๆมีข้อห้ามอะไรไหมคะคุณหมอแบบเอ้ยอย่าทำแบบนี้นะมันเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
หมอว่าอย่าเพิ่งสะบัดเท้าแรงๆตอนเด็กโปเล่นอันนี้ไงโปออกกำลังกายเล่นเทควันโดแล้วต้องสะบัดเท้าปุ๊บปุ๊บแหมดึงดึงกลับเท่ไหม
อืม อ่า
เรียกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับ อืมก็นี่ไงให้สาวๆเขาเตะต่อยไปก่อน
อ๋อ
เข็ด
งดงามมากนะ
เข็ดไหมโป
โหยก็ต้องสวดมนต์นะ ต้องสวดมนต์ว่าครั้งหน้าที่ไปฝรั่งเศสเนี่ยอย่าพลิกอีกเลยนะ แล้วโปอ่ะวันนั้นเออเดิน เดินไอ้ลงโอเปร่าเสร็จโปขอถ่ายรูปกับกับไกด์
อ่า
ไกด์บอกว่าไกด์ผมคิดในใจอ่ะเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาเองกลับแล้วเลย เออแล้วโปเลยถ่ายว่าเอ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาใหม่เอาคิดในใจว่าเนี่ยไปครั้งหน้าต้องสวดมนต์แล้วอย่าเลยขอดูหน่อยแล้ว
อ่า เออ
มันสวยมากนะเข้าไปแล้วโอ้ยสวยอ่ะ อืม
ออกงานต้องเดินสนเลยไหมคะ
ไม่ไม่ยังยังโซนเหมือนเดิมครับแต่แค่โซนข้างเดียว
โปรเจกต์โปรเจกต์หนังหน่อยสิเธอ
อัปเดตอัปเดต
อัปเดตหน่อย
ตอนนี้ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็เลยหาที่โกนหนวดเจอแล้ว
อ่า
อ่าไปซื้อมาแล้วแล้วก็โกนจุ๊บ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 ก็เออเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ เป็นผู้กำกับที่เจ๋งมากแล้วก็เป็นทีมที่เจ๋งมากซึ่ง คิดคิดว่า ผมไม่น่าจะมีโอกาสได้เจออีกแล้วในไทยนะครับ แล้วเหมือนเราคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยโปโปโปขอมีโอกาสที่แบบว่า ดูแลเรื่องบทด้วยกันนะ แล้วก็ดูแลเรื่องเสื้อผ้าด้วยกันเงี้ยหรือว่าพูดคุยต่างๆ ซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้โปโปก็มีความสุขมาก มันเหมือนแบบ เราได้แชร์มุมมองต่างๆ เราได้แชร์ว่าเฮ้ยเสื้อเสื้อผ้าที่เราเห็นในในจินตนาการของการอ่านตัวละครอ่ะมันเป็นยังไง แล้วพอแล้วโปก็ศึกษาก็ได้ทำก็หาทีมมาทำแล้วก็ ขอบคุณโอกาสนี้ที่เกิดขึ้นน่ะโปก็เลยคิดว่าเออโอเคเดี๋ยวเราจะ คือพอพี่ปอนเห็นก็ขอบคุณพี่ปอนที่ให้โอกาสนี้เราก็เลยเอาเอาประสบการณ์น่ะมาลองดูว่าเอ้ยเราจะพัฒนาตัวละครกับ กับสาวๆเขาไปยังไงบ้างว่าเอ้ย ว่าตอนเด็กเขาเจออะไรมาตอนโตเป็นยังไงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สนุกสนาน
อืม รอดูใช่ไหมคะรอติดตาม
ครับรอติดตามทั้งทุกๆโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นวันนี้เลยครับ
อืม อีกเรื่องหนึ่ง
ขอถามถึงเรื่องราวที่สนามบินนิดนึง
ขอเรื่องดราม่าขอถามนิดนึงลูก
ครับ ครับ ครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นยังไงเอ่ย
คือ เอาจริงเรื่องราวมันบังเอิญมาก คือเขามีแฟนๆของเอ่อศิลปินเกาหลีเขาอยู่อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วโปเดินเข้าไป แล้วเสร็จปั๊บโปโปก็ตกใจ
อืม
คือตามไปดูคลิปโปจะเขินโปแบบแบบเขินอะคือเราเดินเขินแล้วแบบโอ้ยเขินจังคือเรารู้รู้ไงว่า แบบเขาไม่ได้มารอดูหรอกเขาคงตั้งกล้องถ่ายศิลปินของเขาอะแล้วก็มาเจอเราแล้วก็เขินเดินกันเขินเข้าไปแค่นั้นเอง
แต่ว่าภาพที่ออกมาหลายๆคนก็แบบมันก็มีหลายๆคอมเมนต์อะเนาะว่าแบบมันอาจจะดูว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้น
อืม อืม โอ้อืม
เราพอจะเห็นข่าวนี้บ้างไหมคะ
เห็นครับเห็นเห็นก็ มัน คือโปไม่สามารถควบคุมได้นะแล้วก็ก็ต้องต้องขอร้องทุกคนให้แบบว่าอยู่ในกฎระเบียบกันน่ารักน่ารักต่อกันนะ
อืม
อืมอย่า
แสดงว่าเราก็มีทั้งความเป็นห่วงแล้วก็มีทั้งความรู้สึกว่าแบบ
ใช่
เกรงใจ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะจริงๆเหมือนจริงๆเหมือนสนามบินมันมันน่าจะเป็นที่ที่เราเดินทางกันได้ได้ไป enjoy moment ก่อนที่เราเราจะจากกันไปสักพักนึงไปทำใดๆอย่างเงี้ย อืมคือถ้าให้กำลังใจผ่านโซเชียลก็ก็น่ารักอีกแบบนะ
เราไม่ได้โอกาสได้มีโอกาสคุยกับแฟนแฟนแฟนคลับเราไหม
อุ้ยยังเลยนี่นี่นี่เพิ่งได้เจอ
ในเรื่อง
เพิ่งได้เจอจำครั้งแรกพร้อมกับลุคไม่มีหนวด
อ๋อ
กับเรื่องนี้มันกระทบกับความรู้สึกของโปยังไงบ้างครับ
เออ ก็เป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงทุกๆความรู้สึกว่าคือกับคนที่กับคนที่เขาไม่รู้เรื่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น อืมแต่ว่าต่างคนต่างมุมมองครับก็เรื่องราวมันก็ผ่านมาแล้วแหละ ก็ให้กำลังใจกันครับให้กำลังใจทุกคน
เราเครียดกับข่าวไหมคะ
เพราะเพราะว่าข่าวออกมามันแน่นอนอะเนาะมันก็แบบค่อนข้างที่บางคนอาจจะมองไม่ได้รู้สึกดีมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม โกก็ ก็เห็นใจทุกฝ่าย ก็ขอโทษแทนทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็เกิดเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ เอาคลิปน้องโปกับ น้องเนยไปดูกันแล้วกันนะได้สดใสสดชื่นนะ
โปคะนอกจากนี้แฟนคลับก็เป็นห่วงเพราะว่าด้วยความวันนั้นอ่ะมันไม่มีการ์ดมาคอยดูแลเราเลยแฟนคลับเขาก็แบบว่าเข้ามาประชิดตัวเลย
ครับ อืม ดีนะโปเรียนแอคชั่นมาเยอะ
อ่า
โปว่า
ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยเหรอ
โปงี้โปงี้เลยแบบปั๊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 บอืม
จริงๆเราอยากให้มีแบบระยะห่างสักนิดนึงไหม
วิจริงจริงเหมือนตอนนั้นคนจริงๆตอนนั้นคนเยอะมากเลยคือคือโปไปโปงงงๆว่าทำไมคนเยอะจังสงสัยเขาเดินทางไปต่างประเทศกัน เออก็ขอไปด้วยแล้วกันนะเดินปั๊บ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 หลบใช้วิชาบูที่เรียนมานะ
แต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบทำให้เรารุนแรงทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับก็ก็ ก็เรียนคิวบูมาตั้งแต่เด็กอะครับมันมันก็สบายอยู่แล้ว
รับมือได้
เอามือได้ใช่ไหมคะ
รับมือได้อยู่รับมือได้อยู่